พูดถึงวันศุกร์แล้วขอเล่าหน่อยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสไปร่วมงานเก๋ไก๋มากนะฮะของทาง Sansiri ที่จัดขึ้นมา เพราะว่าตลอดเดือนที่ผ่านมาเราได้พูดถึงโครงการคุณบายูนะคอนโดใหม่ล่าสุดอพาร์ตเรียกว่าเป็นโครงการใหม่ล่าสุดของ Sansiri ดีกว่า
ค่ะ
ซึ่งงานของเขานี่เก๋ตรงที่ว่าเขาได้เชิญ Bompas and Parr คู่หูดูโอจากอังกฤษที่เป็นคนคิดค้นและประดิษฐ์เรื่องของเยลลี่นะฮะเข้ามา ในงานเนี่ยก็จะมีการค้นหา DNA ของตัวเองอย่างที่เห็นในภาพ โดยการเข้าไปทดลองนะครับ กับการใช้วัสดุอุปกรณ์มากมาย และเมื่อวานนี้เขาก็เชิญวันนั้นเขาเชิญเราไปเป็นพิธีกรด้วยนะ เจอคู่นี้เนี่ยผมชอบมากนะครับ ทั้งบอมพาสและพา ทั้งแซมแล้วก็แฮร์รี่ทั้งคู่เนี่ยเป็นเหมือนกับนวัตกรด้านการทำอาหาร เวลาเขาจัดงานปาร์ตี้คนก็จะไปร่วมกันเยอะมาก ที่ Sansiri เขาจัดแบบนี้ เพราะเขาอยากให้เห็นว่าโครงการของเขาเนี่ยคุณบายูเนี่ยก็มีการเชิญฟิลิปสตาร์คบริษัทยูเนี่ยมาร่วมกันออกแบบภายในนะดังนั้นงานอีเวนท์ที่เขาจัดก็ต้องไม่ธรรมดา เช่นเดียวกัน ก็ต้องเป็นอีเวนท์ที่เชิญบุคคลระดับโลกเนี่ยมาร่วมรังสรรค์หรือมาร่วมจัดนะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยกับงานนี้นะครับ พูดถึงคอนโดนะครับเป็น branded คอนโดมิเนียมคุณบายูเนี่ยนะแห่งแรกของ Sansiri ใจกลางทองหล่อนะครับแน่นอนโดดเด่นด้านการออกแบบและดีไซน์ล้ำสมัยนะที่มีการร่วมมือกับ U Studio บริษัทดีไซเนอร์ชั้นนำระดับโลก ได้ฟิลิปสตาร์คนักออกแบบอัจฉริยะชื่อดังนะครับมาออกแบบตกแต่งภายใน คุณบายูอยู่ที่ทองหล่อ 12 นะครับ 2 ห้องนอนเริ่มต้นที่ 28 ล้านบาท อันนี้เป็นคอนโดที่ผมกับแม่แย่งกันจองอยู่นะตอนนี้ เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ sansiri.com/condominium/kunbayu ถ้าอยากจะลงทุนโครงการนี้น่าสนใจมาก Prime ที่สุดแล้วในขณะนี้ ติดต่อ Sansiri call center ได้ที่หมายเลขนี้ครับ 1685 ขอย้ำอีกครั้งเบอร์ขึ้นแล้วนะครับ 1685 ครับ